สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปต่อภาษีรถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของใครที่อายุเกินห้าปีนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า DLT vehicle tax นะครับสัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคก่อนที่เราจะไปดูวิธีการต่อจริงๆเรามาดูกันก่อนนะครับว่าพรบคืออะไรแล้วก็ภาษีคืออะไรเนาะจะได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ สำหรับพรบนั้นนะครับเป็นตัวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อเราซื้อมาเราก็จะได้กรมธรรม์คุ้มครองทันทีเลยนะครับตัวพรบนั้นออกโดยบริษัทเอกชนนะครับซึ่งมันจะมีหลายบริษัทที่เขาทำการขายตัวพรบนะครับเช่นบริษัทวิริยะประกันภัยบริษัทกลางขนส่งอะไรอย่างนี้นะครับตัวพรบนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวน ซี ซี ของรถมอเตอร์ไซค์ของท่านผู้ชมและปีของรถมอเตอร์ไซค์ของท่านผู้ชมนะครับก็แตกต่างกันไปสำหรับราคาพรบเนาะ เมื่อเรามีพรบอย่างนี้เราก็จะสามารถต่อภาษีได้นะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าภาษีตัวนี้เราเสียให้กรมขนส่งทางบกโดยตรงนะครับชื่อเขาก็บอกแล้วว่าภาษีเนาะเราเสียให้กรมขนส่งทางบกโอเคเรารู้แล้วว่าพรบคืออะไรแล้วก็ภาษีคืออะไรถ้าจะต่อภาษีต้องมีพรบก่อนนั่นเองโอเคเข้าใจประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนถ้ารถมอเตอร์ไซค์ของใครที่อายุเกินห้าปีนะครับแน่นอนเลยท่านผู้ชมก็ต้องไปทำการตรวจสภาพรถก่อนนะครับที่ตรอหลังจากตรวจเสร็จท่านผู้ชมก็จะได้ใบอย่างนี้มานะครับ ซึ่งท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้ใบนี้ในการต่อพรบเอ่อไม่จำเป็นต้องใช้ในการต่อภาษีก็ได้นะครับสำหรับการต่อผ่านแอปพลิเคชันนั้น ข้อมูลทางตรอเขาจะลิงก์ไปที่กรมขนส่งทางบกเองพอเราไปตรวจสภาพเสร็จถ้าเกิดว่าผ่านเราก็สามารถมาทำต่อที่แอปพลิเคชันได้เลยโดยไม่ต้องใช้เอกสารตัวนี้ก็ได้นะครับสำหรับการตรวจสภาพรถราคาอยู่ที่หกสิบบาทเนาะผมเคยทำคลิปไปแล้ว โอเคทีนี้ เมื่อเรารู้ ว่าพรบคืออะไรและก็ภาษีคืออะไรแล้ว หลังจากที่ท่านผู้ชมไปทำการตรวจสภาพรถผมแนะนำเลยนะครับให้ท่านผู้ชมซื้อพรบที่ตรอได้เลยนะครับซื้อเฉพาะพรบเพราะว่าอะไรเพราะว่า แอปพลิเคชัน เนี่ยที่ผมจะพาไปต่อเนี่ยมันไม่มีที่ซื้อพรบนั่นเองนะครับมันสามารถซื้อได้แต่ภาษี โอเคเนาะถ้าไปตรวจสภาพแล้วก็ซื้อพรบมาเลยซื้อเฉพาะพรบนะครับ โอเค เมื่อได้พรบเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการต่อภาษีเพื่อให้ได้ใบตัวนี้มา โอเค เคสนี้เป็นการต่อรถ มอเตอร์ไซค์อายุสิบสองปีกว่าเลยนะครับจะสิบสามปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถของคนอื่นด้วยนะครับแต่ผมจะใช้แอปพลิเคชันที่ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำการต่อให้ดูนะครับมันสามารถต่อให้ใครก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนอื่น โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะครับ อ่านี่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ Play Store ถ้าใครยังไม่มีแอปพลิเคชันนะเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า D T แป๊บนึงนะ D L T D L T D L T Vehicle Tax นี่นะครับ D L T Vehicle Tax อ่านะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ดูตามไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทำการติดตั้งนะครับติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทะเบียนใช้งานนั้นท่านผู้ชมสามารถดูได้ตามลิงก์นี้อันนี้ผมสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่าอันนี้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วผมก็ลงชื่อเข้าใช้เอ่อล็อกอินเข้าใช้ อ่าจะมาเจอหน้าแรกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมกดไปที่ชำระภาษีรถเลยนะครับ อ่าดูตามลูกศรไปเลยนะเขาก็จะถามว่าชำระภาษีรถของตนเองหรือว่าภาษีรถของคนอื่นนะครับเราก็กดเข้าไปที่ชำระภาษีแทนเจ้าของรถในกรณีที่เราชำระให้คนอื่นแต่ถ้าชำระรถตัวเองท่านผู้ชมก็กดมาที่ชำระภาษีรถตนเอง เคสนี้ผมทำให้คนอื่นผมก็แตะไปที่ตรงนี้ อ่าก็ใส่หมายเลข บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถเข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ไปหน้าต่อไป อ่าเขาก็จะถามว่าชำระภาษีรถอะไรก็มีให้เราเลือกนะครับนี่จะเป็นรถยนต์ หรือว่ารถบรรทุกหรือว่ารถยนต์เกินเจ็ดคนอะไรของเขาเนี่ยเราชำระภาษีรถมอเตอร์ไซค์เราก็กดเข้าไปที่จักรยานยนต์ จากนั้นใส่หมายเลขทะเบียนรถที่เราต้องการชำระภาษีนะครับ อ่าแล้วก็จังหวัดครับ จังหวัดสมุทรสาคร นี่เจอแล้วแล้วก็กดไปหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทประกันภัยนะครับที่เราไปซื้อมาบริษัทประกันภัยก็คือพรบของเราเนี่ยตัวเนี้ย เราก็ดูนะครับว่าเราซื้อของบริษัทอะไรนะครับอย่างเคสนี้ของบริษัท บริษัทกลาง บริษัทกลาง กลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนี่ จึงกดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เลขกรมธรรม์นะครับดูนะครับดู อยู่บนหัวกระดาษเลยเนี่ย แปดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หก สี่สองแปดหก อ่าแล้วก็วันสิ้นสุดการคุ้มครอง เคสนี้จะสิ้นสุดนู่นแหละครับปีหน้าเลยยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกห้าเลยนะครับเขา อันนี้พรบนี้มันคุ้มครองปีกว่าเลยเพราะว่ารถมันขาดต่อสองปี มันก็เลยแพงนะพรบเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้คุ้มครองแค่ปีเดียวเขาคุ้มครองปีกว่าเลย ปีกับอีกสองเดือนกว่า ยี่สิบหกพฤศจิกา ยี่สิบหกพฤศจิกาสองสอง อ่าปีหน้าก่อน ใส่ตัวพศไปก่อนแล้วก็เดือน แล้วก็วันที่กดตกลงอ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดยืนยัน เขาจะถามว่ารับเครื่องหมายที่ไหนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่ารับเครื่องหมายที่ตู้รับเครื่องหมายทางไปรษณีย์เราไม่ได้อยู่ใกล้ตู้เราก็กดเข้าไปที่รับเครื่องหมายทางไปรษณีย์นะครับ แตะเข้าไปอ่า ก็จะบันทึกข้อมูลสำหรับการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับก็จะมีชื่อของเราเลยอันนี้จะเป็นชื่อของอ่าคนที่ลงทะเบียนนะครับมันไม่สามารถแก้ได้นะครับก็จะเป็นชื่อของคนลงทะเบียนนามสกุลคนลงทะเบียนแล้วก็เบอร์มือถือคนลงทะเบียนส่วนบ้านเลขที่สามารถกรอกเข้าไปใหม่ได้ อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดบันทึกข้อมูล ปึ้ง หลังจากยืนยันแล้วไม่สามารถแก้ไขได้กดโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่พอรอสักพักก็จะมีข้อมูลมาให้เราตรวจสอบนะครับแสดงรายละเอียดว่าเป็นหมายเลขทะเบียนรถนี้นะ วันสิ้นสุดพรบวันที่เท่านี้นะยี่ห้อนี้ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็มีค่าใช้จ่ายให้เรานะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการต่อภาษีนั้นมีอะไรบ้างค่าภาษีหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เงินเพิ่มไม่มีเพราะว่าเคสนี้ ผมได้ทำการจ่ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันขาดมาเยอะแล้วก็จ่ายของปีนี้ไปของปีสองห้าหกสี่ไปที่ผมกำลังต่อเนี่ยคือของสองห้าหกห้าเนาะมันก็เลยไม่มีเงินเพิ่มถ้าใครขาดต่อ เกินมานะครับเขาก็จะคิดร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ หนึ่งร้อยบาทถ้าเราขาดหนึ่งเดือนก็เสียเพิ่มหนึ่งบาทขาดสองเดือนก็สองบาทอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เคสนี้ไม่มีเงินเพิ่ม ฟรีแล้วก็ค่าส่งเอกสารสามสิบสองบาทรวมแล้วต้องเสียเงินในการต่อภาษีก็คือตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทที่เราต้องเสียให้กรมขนส่งทางบกนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ไปหน้าต่อไป แล้วก็ชำระเงิน ซึ่งช่องทางชำระเงินมีให้เราเลือกสองอย่างนะครับ ก็คือชำระเงินผ่าน คิว อาร์ แล้วก็ชำระเงินผ่าน เอส ซี บี Easy นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีบัญชีธนาคาร เอส ซี บี แล้วก็มีแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy เนาะ จะไม่ขอแนะนำตัวนี้ จะขอแนะนำ คิว อาร์ ชำระเงินตัวนี้นะครับ มันสามารถชำระได้ทุกธนาคารเนาะ กดเข้าไปที่ คิว อาร์ ชำระเงิน ก็จะมี คิว อาร์ พร้อมเพย์มาให้เราอย่างนี้ เราก็กดแคปเข้าไปนะครับ ใครใช้วิธีไหนแคปก็แคปเข้าไป แคป คิว อาร์ นี้เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมก็กลับไปที่แอปพลิเคชันที่ท่านผู้ชมต้องการจ่ายนะครับ ผมจะใช้ของ ที ที บี กดเข้าไปที่แอป ที ที บี แล้วก็กดเข้าไปที่สแกนเลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาจากอัลบั้ม จากนั้นโทรศัพท์เขาก็จะเปิดไฟล์มาให้ เราก็กดเข้าไปที่ไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อกี้ ปึ้งอย่างนี้ อ่า นี่นะครับรายละเอียดขึ้นเลย หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท กดยืนยัน แล้วก็กดจ่ายเงินนี่นะครับ เขาจะชี้แจงเลยว่าจากบัญชีนี้ไปกรมขนส่งทางบกนะ โอเค กดยืนยัน ใส่รหัสพินของเราเข้าไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ชำระแล้ว เราก็กลับไปดูแอปพลิเคชันของเรา กรมขนส่งทางบกของเรา อ่า กดมาอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไปดูประวัติการชำระนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ประวัติชำระเงิน นี่นะครับ วันนี้ กดแตะเข้าไปวันนี้วันที่วันที่วันที่เก้าอ่าเนี่ยนะครับ วันที่เก้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ชำระเรียบร้อย วันสิ้นสุดภาษีก็คือวันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหก สองห้าหกห้าเลย คุ้ม <laughs> ปีหน้าเลยนะครับ ก็คือคุ้มครองหนึ่งปีกับอีกสองเดือนกว่าๆนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของใครที่อายุเกินห้าปีแล้วอยากต่อออนไลน์ดูสำหรับภาษีอย่างนี้ก็สามารถต่อได้ส่วนป้ายนี้เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ที่อยู่ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณเจ็ดวัน อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยต่อรถของตัวเองเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ